สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dandadan และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะตัวเต็ม Dandadan ในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ทางโมโมะก็มีวิธีสวนกับเหล่าคนตัวจิ๋วแล้วนะครับหลังจากในตอนที่แล้วทางโอคารุนโมโมะแล้วก็ไอระเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามายังห้องครัวที่อยู่ในมิติแห่งความว่างเปล่าแล้วก็ได้เจอเหล่าคนตัวจิ๋วจำนวนนับไม่ถ้วนลุมโจมตีพวกเขานะครับซึ่งความสามารถของพวกคนตัวจิ๋วเนี่ยก็คือมันสามารถเย็บทุกสิ่งอย่างให้ติดกับอะไรก็ได้และตอนนี้มันก็ได้ทำการจัดห้องครัวห้องนี้ให้กลายเป็นพื้นที่ต่อสู้ของพวกมันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่เป็นแบบปืนใหญ่มีดธนูจิ๋วแล้วก็พวกตู้พวกซิงค์ล้างจานเนี่ยก็เอามาใช้ขว้างการโจมตีใส่ทางพวกโอคารุนนั่นเองนะครับแล้วไอระเนี่ยก็คือผมเธอยาวมากใช่ไหมผมเธอเนี่ยก็ถูกไอ้พวกคนตัวจิ๋วมันเอาผมไปพันกับตัวเตาแก๊สนะครับแล้วเตาแก๊สมันก็จุดไฟขึ้นทำให้ผมเธอถูกไฟไหม้และเปิดมาในตอนนี้คือไฟมันก็ลามมาจะเผาหัวไอระแล้วนะครับแต่ทว่าโอคารุนเนี่ยก็ได้ทำการใช้มีดทำครัวเข้ามาตัดผมไอระก่อนนะครับจึงทำให้ไฟเนี่ยไม่ลามมาถึงหัวไอระก็ได้ขอบคุณโอคารุนนะครับโอคารุนเลยบอกว่าคุณชิโรโทชิขอโทษนะครับดันตัดผมคุณไปได้ไอระเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกช่วยได้เยอะมากเลยโมโมะได้บอกทั้งสองคนว่าแย่แล้วตอนนี้แก๊สรั่วอยู่ถ้าไม่ระวังเนี่ยมีหวังห้องนี้ระเบิดแน่และโมโมะก็ได้ทำการยื่นมีดไปให้ไอระแล้วก็บอกไอระว่าตัดผมตัวเองที่พันอยู่กับพวกเตาแก๊สให้หมดซะส่วนฉันเนี่ยจะเป็นคนดับไฟเองและในตอนนั้นพวกคนตัวจิ๋วเนี่ยมันก็ได้ทำการยิงปืนมีดมาทางไอระกับโอคารุนนะครับผมซึ่งโมโมะก็ช่วยไอระแล้วก็โอคารุนในการป้องกันการโจมตีซึ่งโอคารุนได้บอกกับโมโมะว่าคุณอายาเซะครับตอนนี้พวกผมเนี่ยไม่สามารถมองเห็นคนตัวจิ๋วเลยมันมีอยู่เยอะขนาดไหนกันครับโมโมะเลยบอกว่าโคตรเยอะเต็มห้องไปหมดเลยมีอยู่ทุกที่ภายในห้องนี้และตอนนี้พวกคนตัวจิ๋วมันก็ได้ไต่ขาโอคารุนขึ้นมานะครับโมโมะก็พยายามบอกให้โอคารุนเนี่ยสลัดขาซะตอนนี้พวกคนตัวจิ๋วมันขึ้นมาแล้วซึ่งโอคารุนก็มองไม่เห็นพวกคนตัวจิ๋วนี้นะครับโอคารุนเลยตัดสินใจถอดเสื้อนอกของตัวเองออกนะครับแล้วก็บอกให้โมโมะถอยไปจากนั้นโอคารุนเนี่ยก็ได้ทำการสลัดเสื้อของตัวเองนะครับแบบสลัดมั่วเลยเพื่อไม่ให้พวกคนตัวจิ๋วเนี่ยมันขึ้นมายังร่างกายเขาไอระที่เห็นแบบนี้เลยบอกว่าความคิดดีนี่นะไอระเลยเอาบ้างนะครับก็คือถอดเสื้อคลุมตัวนอกแล้วก็มาสลัดสลัดนะครับเพื่อไม่ให้คนตัวจิ๋วเนี่ยมันขึ้นมาแต่ถ้าว่าสลัดไปสลัดมาคือเสื้อเนี่ยมันดันติดกับพื้นซะได้เพราะว่าไอ้พวกคนตัวจิ๋วมันได้เย็บเสื้อให้ติดกับพื้นและนอกจากเสื้อที่ถูกเย็บติดกับพื้นแล้วกางเกงของโอคารุนก็ถูกเย็บติดกับพื้นเช่นกันนะครับส่วนแขนของไอระก็ถูกพวกมันเนี่ยเย็บติดกับเสื้อทำให้แขนไอระเท่านี้ก็เท่ากับติดกับพื้นเหมือนกันไอระบอกว่าความเร็วในการเย็บของพวกมันเนี่ยคือไม่ธรรมดาเลยและเมื่อโอคารุนกับไอระไม่สามารถขยับตัวได้ตอนนี้พวกคนตัวจิ๋วมันก็เลยได้ทำการ ยิงปืนมีดมาทางโอคารุนกับไอระนะครับซึ่งโมโมะเนี่ยก็ได้ใช้พลังจิตของเธอป้องกันการโจมตีให้โอคารุนส่วนไอระก็ได้ใช้ผมของเธอเนี่ยมาเป็นโล่ป้องกันแต่ทว่าก็ไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนี้พวกคนตัวจิ๋วเนี่ยมันก็ได้กระโดดมาด้านหลังโอคารุนแล้วก็ได้ทำการยิงธนูเข็มเล็กๆเนี่ยใส่หลังโอคารุนเต็มไปหมดเลยไอระได้บอกโมโมะว่าโมโมะกันหลังให้ดีๆหน่อยสิโมโมะเลยบอกว่าโทษทีโทษทีแต่ฉันเนี่ยก็เต็มที่แล้วพวกมันมีเยอะมากแบบนี้น่ะไม่จบไม่สิ้นแน่พวกเราต้องตามหาผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นใช้พวกคนตัวจิ๋วนี่มาโจมตีพวกเรานางนั่นน่ะดันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แถมพวกคนตัวจิ๋วนี่ก็เยอะจัดจนไม่รู้เลยว่าออร่าของเยนั่นอยู่ที่ไหนสรุปก็คือไอ้พวกคนตัวจิ๋วเนี่ยจะแย่ถ้าเกิดว่าเราหาผู้หญิงคนนั้นเจอเพราะเยนั่นคือจุดอ่อนของพวกคนตัวจิ๋วมันถึงได้พยายามซ่อนตัวซึ่งตอนนี้โมโมะก็พยายามหาผู้หญิงคนนั้นนะครับว่าซ่อนตัวอยู่ที่ไหนส่วนโอคารุนเนี่ยก็ได้บอกว่าที่ถูกเย็บติดกับพื้นก็เป็นเพราะว่ามีเสื้อผ้าอยู่ทางนั้นก็ต้องเอาเสื้อผ้าออกให้หมดและโอคารุนก็ได้ถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะครับจนเหลือแค่กางเกงบ็อกเซอร์ซึ่งไอระก็เอาบ้างนะครับก็ถอดหมดเลยจนเหลือแต่กระโปรงกับเสื้อชั้นในคือเรื่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรต่อสู้ไปสักพักเสื้อผ้ามันจะน้อยชิ้นลงทุกทีตอนนี้โมโมะได้บอกให้โอคารุนกับไอระเนี่ยวิ่งวนไปรอบๆนะครับแล้วก็รับการโจมตีของคนตัวจิ๋วซึ่งโอคารุนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามว่าฮะจะให้รับการโจมตีเนี่ยนะโมโมะเลยบอกว่าใช่แค่วิ่งล่อให้พวกมันเนี่ยใช้มีดทำครัวโจมตีไงไอระเลยบอกว่าเธอนี่บ้าไปแล้วเหรอโอคารุนก็พูดเสริมว่ามองไม่เห็นศัตรูแท้ๆแต่ว่าจะให้ล่อไปทางไหนล่ะแต่ถึงแม้จะบอกอย่างนั้นตอนนี้โอคารุนกับไอระเนี่ยก็วิ่งมั่วเลยนะครับวิ่งไปรอบๆห้องครัวนี้ซึ่งระหว่างวิ่งเนี่ยก็มีมีดโจมตีมาอยู่เสมอนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็สามารถหลบการโจมตีได้โดยเฉพาะโอคารุนที่สามารถหลบความเร็วของมีดที่พุ่งมาได้แบบเฉียดฉิวอย่างเท่นะครับผมโมโม่เนี่ยถึงกับชมเลยว่าโอคารุนเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าโอคารุนเนี่ยเลยบอกว่าเวลานี้มันใช่เวลามาชมกันที่ไหนล่ะครับก็คือตอนนี้โอคารุนเนี่ยมีสมรรถภาพทางร่างกายแข็งแกร่งขึ้นจริงๆโอคารุนบอกว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ขืนเป็นแบบนี้เดี๋ยวได้โดนแทงแหงและในระหว่างที่โอคารุนกับไอระเนี่ยกำลังแบบเออคุกเข่าเอามือทาบพื้นอยู่นะครับเพื่อจะมองหาคนตัวจิ๋วในตอนนั้นมือของโอคารุนกับไอระก็ถูกเย็บปะติดกับพื้นจนตอนนี้พวกเขาไม่สามารถขยับตัวได้และภาพที่เขาเห็นในตอนนี้ก็คือกองทัพคนตัวจิ๋วนะครับซึ่งพวกโอคารุนเนี่ยไม่เห็นหรอกแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเห็นกระสุนมีดของพวกคนตัวจิ๋วเนี่ยที่มันกำลังเล็งมาทางนี้แต่ว่ายังไม่โจมตีแล้วก็ยังมีตู้เตาแก๊สที่จุดไฟอยู่ด้วยนะครับที่พวกคนตัวจิ๋วเนี่ยเตรียมขว้างมาทางโอคารุนกับโมโมะแต่พวกมันเนี่ยก็ไม่โจมตีมาสักทีนะครับจนโมโมะรู้ตัวแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหนโมโมะบอกว่าเจอตัวแล้วยายบ้านั่นเป็นอะไรไปล่ะไอ้พวกคนตัวจิ๋วทำไมไม่โจมตีมาล่ะไม่ต้องเกรงใจ โยนโต๊ะนั่นเนี่ยมาทางพวกฉันได้เลยทำไม่ได้สินะเพราะว่าท่านนายหญิงของพวกแกเนี่ยเป็นคนสำคัญและมันเนี่ยก็อยู่ทางนั้นใช่ไหมล่ะและเมื่อพูดจบโมโมะก็ได้ทำการจับตู้ที่เป็นเตาแก๊สเนี่ยเหวี่ยงมาทางด้านหลังของพวกเขานะครับซึ่งด้านหลังของโมโมะที่เป็นกำแพงเนี่ยมีผู้หญิงคนนั้นซ่อนตัวอยู่ซึ่งเหมือนเป็นผ้าม่านที่มันล่องหนอะไรประมาณนี้นะและจากการที่โมโมะเหวี่ยงตู้ไปทางผ้าม่านนั้นก็เลยทำให้ถูกโจมตีแล้วก็ปรากฏตัวออกมานั่นเองแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมังงะ Dandadan ในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองซึ่งก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นโมโมะนะครับผมเป็นบุคคลที่ค่อนข้างฉลาดในการแบบเออแก้ไขสถานการณ์หาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้และสุดท้ายก็เจอจนได้นะครับว่าผู้หญิงคนนั้นซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็คือโมโมะเนี่ยให้พวกโอคารุนวิ่งไปรอบๆใช่ไหมแล้วก็สังเกตว่าไอ้พวกคนตัวจิ๋วเนี่ยมันโจมตีตรงไหนบ้างและมันไม่โจมตีตรงไหนบ้างโมโมะเลยสัมผัสว่าไอ้จุดที่มันไม่โจมตีเนี่ยต้องมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนั้นและโมโมะก็รู้ได้ทันทีว่าด้านหลังของพวกเขามีผู้หญิงคนนั้นซ่อนตัวอยู่ภายใต้เป็นผ้าม่านล่องหนประมาณนี้จึงทำให้โมโมะสามารถค้นหาผู้หญิงคนนั้นเจอนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากเจอตัวผู้หญิงคนนี้แล้วจะยังมีการต่อสู้กันต่ออีกหรือเปล่านะครับแต่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีแววที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่ของแก๊งโอคารุนซะเหลือเกินนะครับผมเพราะว่ามีพลังพิเศษด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบเออมีปมที่ไม่ค่อยดีกับชีวิตคิดว่าหลังจากจบการต่อสู้นี้ก็น่าจะได้เข้ามาเป็นพวกกันนะครับแล้วเธอเนี่ยก็น่าจะมีการพูดถึงชายคนที่ใช้ให้เธอมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยนั่นเองก็มารอติดตามกันในตอนต่อไปนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ